ที่บ้านขุนอำไพพาณิชย์นะครับ ซึ่งอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ คือตามที่ผมอ่านประวัติได้ได้ความมาว่าเขาเป็น เจ้าเมืองเก่า หรือว่าเป็นคนที่มาตั้งรกรากที่นี่คนดั้งเดิมของเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมนี่ บ้านเก่าเขานะครับ ผมจะลองเข้าไปดูข้างในดูนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรมั่งนะครับคุณผู้ชม ว่าบ้านขุนอำไพนี่เขามีอะไรเก็บไว้ให้พวกเราศึกษาหรือว่าดูกันบ้างตามผมมาแล้วคุณผู้ชม ผมมาครับคุณผู้ชม มาครับ บ้านขุนอำไพ นี่ คุณผู้ชมก็มีของ ขายเป็นของเบญจรงค์ เยอะมากจริงๆนะคุณผู้ชม โอเค โอเค นี่ครับภายในบริเวณของบ้านขุนอำไพนะครับ ก็จะมีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ค้าพื้นบ้านหรือว่าผ้าไหมหรืออะไรจากของทางศรีสะเกษนี่เองนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ
เปอร์เซ็นต์เป็นของศรีสะเกษ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
นี่ครับเป็นเบญจรงค์นะครับ ที่นำมาขายที่นี่ครับ
เราก็ต้องเอาของที่อื่นมาด้วย
ครับครับ นี่เป็นเครื่องเบญจรงค์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่วางขายที่นี่ ดูทางผ้าไหมนะครับทางนี้ เห็นพี่เขาบอกว่าเป็นผ้าไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นของศรีสะเกษทำเลยนะครับนี่ครับ เป็นผ้าไหมที่สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ รายงานจากบล็อกเกอร์ราศีสไลในเว็บไซต์ โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ